ครับก็สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะมื้อนี้เราก็มาเบิ่งน้องๆกำลังซ้อมอยู่นะครับ การซ้อมของน้องๆมื้อนี้ก็เป็นไปด้วยดี <laughs> มั่ง <coughs> บ่ดีมั่งนะครับเนาะเดี๋ยวมันมีสนุกสนุกให้เบิ่งเฮฮานำ <laughs> การซ้อมมันก็ต้องมีผิดพลาดมีนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะครับเทิงสนุกสนานไปนำ ขึ้นถูกมั่งบ่ถูกมั่งหลายเรื่องหลายราวเนาะครับเนาะแต่ว่าก็พยายามแก้เจ้าของอยู่ครับเพิ่นก็แก้เจ้าของตามเรื่องตามราวเพิ่นไปล่ะปรับเรื่องปรับราวของเพิ่นไปบ่ได้บังคับเพิ่นนะครับก็ปล่อยให้เพิ่นเล่นของเพิ่นไปเพราะว่าบ่ได้บังคับเพิ่นนะครับเนี่ยแต่ให้เพิ่นทำเองแสดงเองเฮ็ดเองคิดเองเลยครับปล่อยให้อิสระไปเลยให้เพิ่นได้เฮ็ดเรียนรู้ศึกษาของเพิ่นเองครับก็ม่วนแหน่เฮฮาปาร์ตีกันไปแหน่ตามเรื่องตามราวของเพิ่นล่ะก็ฝากน้องๆไว้แหน่เด้อครับผมถ้าสนใจอยากได้ไปติดต่อไปเรื่องการเรื่องงานนะครับก็รับหมดทุกงานนะครับสนใจติดต่อกันได้ครับเบอร์โทรติดต่อก็คือหน้าคลิปหลังคลิปครับก็ใส่ไว้ให้แล้วครับวงจำปาครับผมชื่อวงเพิ่นนะเพิ่นก็ตั้งเองล่ะไอเดียเพิ่นคิดเองทำเอง <coughs> วงจำปาสวรรค์เนาะครับเนาะเต็มๆเนาะถ้าสนใจอยากติดต่อไปช่วยงานก็เบอร์โทรก็ฝากไว้ให้แล้วนะครับหน้าคลิปหลังคลิปนะครับผมก็สนับสนุนน้องๆเพิ่นนะครับมันก็ดีกว่าไปเฮ็ดอย่างอื่นในเมื่อเพิ่นฝักใฝ่ในสายนี้แล้วก็ต้องจัดให้นะครับเพิ่นมักเพิ่นพากันมักเด็กเด็กน้อยเพิ่นพากันมักก็รวมตัวกันได้ก็เลยจั่งได้ค่อยมาเป็นวงนะครับใจเพิ่นรักถ้ามื้อใดมีงานนี่วุ่นวายพายถุงกันสนั่นหวั่นไหว ก็เกิดขึ้นได้ก็ญ้อนเพิ่นล่ะครับ รวมตัวกัน แต่หลักๆ พี่ใหญ่เพิ่นก็มีอยู่สี่ห้าหกคนนี่ล่ะครับ พี่ใหญ่เพิ่นอยู่ในวงนั่นล่ะ พี่เบิ้มเพิ่นสอนน้องๆ นุ่งๆ ไป เอาฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ วงจำปาสวรรค์ครับผม เบอร์โทร